PT Production.
น้าแฉะ องอาจ เจียมเจริญพรกุล เป็นทั้งนักแสดงและผู้กำกับที่สร้างชื่อจากหนังตลกอย่าง น้ำผีหนองสยองขวัญ ซึ่งไม่เพียงแค่ประสบความสำเร็จด้านรายได้ แต่ยังสร้างปรากฏการณ์มีมและวลีฮิตอย่าง
ขมับแม่ง
ที่เกิดจากฉากปะทะคารมกับน้าค่อม จนกลายเป็นตำนานในหมู่แฟนหนังคอมเมดี้นะครับ
พี่ยักษ์สัญญากับยี่ก่อนนะว่าพี่ยักษ์จะกลับมา
ได้สิ พี่สัญญา
ช่วยกูด้วย
อย่าไปสนใจมัน
ล่าสุดในธี่หยดภาค 2 นะครับน้าแฉะกลับมาร่วมงานกับพี่ยักษ์อีกครั้งหนึ่ง โดยรับบทเป็นจ่าประพันธ์เช่นเคยนะครับ ที่ถูกปรับบทให้เป็นคู่หูของพี่ยักษ์ในเรื่อง ด้วยเคมีความฮาที่ลงตัวทำให้ทั้งคู่กลายเป็นตัวละครคู่มิตรสายฮาสร้างสีสันและความวุ่นวายให้กับภาคนี้มากกว่าภาคแรกนะครับ
จริงพี่เรียนที่ศิลปากร
ครับผม
แล้วก็เอาก่อนหน้านี้เลยเข้าวงการถ้านับเรื่องแรกเลยอ่ะ
ครับ
เล่นเป็นตัวประกอบในหนังเรื่องน้ำพุ
อ๋อน้ำพุของคุณหนุ่ยอำพลหรือเปล่าครับ
น้ำพุ หนุ่ยอำพลครับเล่นเป็นตัวประกอบเลยอยู่กับเปิ้ลนาครเนี่ยเป็นตัวประกอบหนังเรื่องน้ำพุจากนั้นก็มาศิลปากรก็พอเข้าศิลปากรเสร็จก็มีอาเปียเข้ามาดู
อ่า
เรื่องที่เล่นก็คือกลิ่นสีละกาแป้งกลิ่นสีละทีแปงอะไรอย่างเงี้ยเล่นมาสองภาค
ครับ ครับ
แล้วจากนั้นก็พอจบศิลปากรเนี่ยก็ทำงานเกี่ยวกับพวกอยู่เบื้องหลัง
อืมครับ
ทำมิวสิกวิดีโออยู่แกรมมี่ยุคแรกๆแล้วก็
อืม
ไปเรื่อยๆอ่ะแล้วก็เริ่มมากำกับหนังมาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทำรายการทีวีอยู่กับพี่ซูโม่กิ๊กอยู่กับพี่ติ๊กกินสีแล้วก็แต่อย่างนั้นก็เจอพี่ยอดเลิกชัยแกก็เรียกเรามาเล่นเราก็เล่นแสบสนิทเล่นชุดพวกตระกูลใส่หน้า
อ๋อ
แวะเวียนมาเล่นอยู่หน้าจอให้คนดูได้ขำๆกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
และนักแสดงในดวงใจของน้าแฉะครับยกตัวอย่างสักคนหนึ่งที่แบบเป็นไอดอลของเราอะครับผม สำหรับน้าแฉะ
ถ้าถามผมตอนนี้คนที่ผมชอบจริงๆก็คือพี่ต๊อบสาชัย
อ๋อพี่ต๊อบสหชัยชมรม
ใช่
ครับ
สาชัยชุมลุมเนี่ยครับ
ครับผม
ผมก็เจอแกแล้วธี่หยดอ่ะที่อยากเล่นเพราะว่าภาคสองที่ดีใจก็คือเราได้เล่นกับไอดอลเราเลยอ่ะพี่ต๊อบนี่ผมดูมาตั้งแต่ช่างมันฉันไม่แคร์ตั้งอะไรและแกเวของแกทำเบื้องหลังโฆษณามาด้วย
อืม ครับ
คล้ายๆพี่อ่ะทำงานเดินทางมาด้วยกันอะไรเงี้ย
อืมครับ บทที่ท้าทายสำหรับน้าแฉะเนี่ยคือเรื่องอะไรบ้างที่แบบรู้สึกตื่นเต้นอย่างเงี้ยฮะ
ธี่หยด2นี่แหละท้าทายมาก
ครับ
คือมันเป็นหนังมันเราแบบเรารู้สึกเราไม่เคยนึกว่าเราจะได้เป็นเล่นมาเล่นหนังแบบแนว adventure แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะมีหนังไทยที่จะทำหนังแนวเนี้ยอินเดียนาโจนหรือหนังแบบเพชรพมาหนังแนวแบบตะลุยป่า adventure อ่ะคือมันเป็นความฝันเด็กๆเลยเหมือนเราคว้าปืนออกไปเล่นกับเพื่อนมาเล่นตำรวจจับโจรกันวิ่งไล่กวดกันในป่าอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ ครับ ครับผม
อย่างนั้นเลยอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าเนี่ยคือหนังในดวงใจเลยที่เรารู้สึกว่าสนุกมากอ่ะ
ธี่หยด
ธี่หยด2เนี่ย
แล้วถ้าเปรียบเทียบกับภาคแรกกับภาคสองอันนี้สำหรับน้าแฉะคิดว่าภาคไหนดูแบบตื่นเต้นกว่าในการถ่ายทำ
ภาคสองเด็ดต่างเยอะเพราะภาคสองเนี่ยมันถูกเขียนบทขึ้นมาใหม่เพื่อ movie เลยแต่ภาคแรกนะมันสร้างจาก
อืม
based true story ไง
ครับ
มันถูกวรรณกรรมถูก literature ถูกวรรณกรรมอ่ะกำหนด
ครับ
ดังนั้นเราสร้างฉีกออกไปไม่ได้มันไม่ได้พูดถึงห้างยิงป่ามันไม่ได้พูดถึงห้างส่องสัตว์หรืออะไรเงี้ยภาคสองมันเลยเอากลิ่นอายมาแล้วก็ดีไซน์มาสำหรับรถไฟเหาะเลยอ่ะ
อืม ครับ
ให้คนดูสนุกเลยอ่ะ มันจึงดูแล้วแบบมันมีพลังมากกว่าสนุกกว่า
ที่ผมเห็นน้าแฉะครั้งแรกในจอทีวีเพราะตอนนั้นผมยังเด็กยังไม่ได้มีโอกาสไปดูในโรงหนัง
ครับ
เรื่องแรกก็เป็นแสบสนิทศิษย์สายหน้านี่รับบทเป็นพ่อของนางเอกใช่ไหมครับ
พ่อของจ๋า
คือเป็นเริ่มต้นเล่นเรื่องนี้ได้ไงครับน้าแฉะแสบสนิทเนี่ย
ก็จริงๆแล้วอ่ะพี่ทำรายการทีวี และทำรายการทีวีอยู่ก็เขียนพวกซิทคอมตลกเป็นผู้กำกับพวกรายการซิทคอมตลกอะไรพวกนี้แหละแล้วก็พี่ยอดเนี่ยแกก็ทำอีกแล้ววันหนึ่งอ่ะทำรายการทีวีด้วยพี่ยอดแกก็ทำหนังด้วยพอวันหนึ่งแกก็บอกเฮ้ยพี่มาเล่นหนังหน่อยไหม มาเล่นซีนเนี้ยเราก็เลยมาเล่น
ครับ
แสบสนิทนี่แหละเขาเห็น character เราอ่ะน่า จะปะทะกับแดน D2B ได้
อ๋อ
นั่นก็เลยแบบเล่นเป็นพ่อแล้วก็เจอกวนเนี่ยอันนั้นอ่ะก็เลยมันแล้วเราก็คิดว่าโหหนังมันดังขนาดนี้เลยเหรอวะ
ดังครับดังเป็นแบบภาพจำจนถึงทุกวันนี้
เออ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับผีจ้างหนัง
ผีจ้างหนังผีจ้างหนังนี่ของวุ้นเพื่อนชื่อวุ้นนั่นแหละเขาเป็นผู้กำกับตอนนี้เขาก็เป็นอาจารย์สอนฟิล์มอ่ะ
ก็คือนักแสดงก็คุณอิงอชิตะแล้วก็คุณตองภัครมัยใช่ไหมครับ
ใช่ผีจ้างหนังอันนี้ก็มันก็สร้างมาจาก
อ่า
based true story คือมี inspire มาจากไอ้คำชะโนด
คำชะโนดฮะ
ที่ผีจ้างฉายหนังแต่เขาก็มาเขียนเป็นไซไฟอะไรเพิ่มอะไรเงี้ย
ฝ่าย เป็นแบบหมอแบบตามหาความจริง
ใช่ใช่ใช่
พี่ก็ในเรื่องเป็นพี่จิหรือเปล่าถ้าผมถ้าจำไม่ผิดในเรื่องอ่ะในบทเป็นพี่จิ
ใช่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 เล่นเป็นตำรวจเล่นเป็นตำรวจ
ตำรวจครับ
มันก็แต่มันก็ดังในเรื่องของตำนานเรื่องของอะไรเนาะ
ตำนาน คำชะโนดครับผมก็ชอบเหมือนกันเพราะถือว่าเป็นผลงานที่ผมได้รู้จักน้าแฉะเป็นครั้งแรก
อืม อ๋อ อ๋อ โหดหน้าเหี่ยว
โอ้นายอ๋อที่เป็นผู้คุมใช่ไหม
คือไม่ต้องพี่เล่นหรอกพี่ชอบวิธีการของมันกับชอบวิธีเล่นของมันนะเพลงมันยังติดอยู่เลยแต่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 คือหนังมันง่ายๆหนังมันมีวิธีคิดที่ง่ายๆแต่ซีนที่พี่ชอบก็คือแบบซีนที่แบบว่ามึงอยากฟังเรื่องกูไหม
เรียบง่าย อืม
ผม กูอ่ะเป็นงี้แม่งเก้าอี้แม่งถอยไปปุ๊บแล้วแม่งกลายจากในคุกแม่งกลายเป็นแบบอะไรเงี้ยคือ
เป็นเรื่องราวเป็น flashback
flashback ไปแบบอยู่ในฉากแล้วไอ้คนที่ถูกเล่าแม่งอยู่ในฉากมันเป็นวิธีเล่าเรื่องหนังซึ่งเรารู้สึกว่า หนังมันง่ายๆหนังมันเหมือนหนูจับแมวอ่ะแล้วก็วนกันแต่ว่าเรื่องมันเกิดขึ้นแบบ simply แต่มันมีแฟชั่นอะไรบางอย่างของหนังกวนๆอยู่อ่ะ
ครับ ครับ
มันเป็นดีไซน์
ครับผม
ขอบคุณคนไทยทุกๆคนที่ ให้การสนับสนุนหนังเรื่องธี่หยด2
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นหนังเรื่องหลานม่าหนังเรื่องหลายๆเรื่องอ่ะที่คนไทยเราเสียเงินเข้าไปดูอ่ะผมยังเชื่อว่าคนไทยก็ยังช
ครับ
อบหนังไทยอยู่เพียงแต่ว่า
ครับ
ก็อยากจะฝากว่าเฮ้ย ผมไม่เชื่อว่าหนังไทยมันจะตายอ่ะแต่ผมเชื่อว่าเฮ้ยวันเนี้ยถ้าหนังไทยประสบความสำเร็จวันเนี้ยก็ต้องขอบคุณเลยขอบคุณคนไทยที่มีความสุขกับเม็ดเงินที่เราเสียไปแล้วเรารู้สึกว่า feedback ที่กลับมาสำหรับธี่หยด2อ่ะ มันดีมากๆมันทำให้คนไทยแม่งมองเห็นแล้วก็ผมเชื่อว่ามันก็จะจุดประกายให้ กองหนังกองอื่นๆที่เขามีความหวังว่าเฮ้ย มันมีเม็ดเงินอยู่ตรงนั้นจริงๆนะ เม็ดเงินมันมีตั้ง800
อืม
ล้านอะไรเงี้ยมันมีเม็ดเงินอยู่นั้นจริง
ถ้าพี่คุยฟังอยู่นะครับต้องขอบคุณพี่คุยเหมือนกันเพราะว่าผมเนี่ยก็ทำหนังเหมือนกันเรื่องนึงเป็นหนังสั้นแบบว่า
อ๋อเหรอ
ใช่ครับเป็น connection แบบว่าเพื่อนต่อเพื่อนอะไรเงี้ยปากต่อปากก็แบบเชิญชวนกันมาทำหนังลงทุนกันเองอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อ๋อเหรอ
และเรื่องธี่หยดก็เป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจที่ผมชอบผมทำหนังเรื่องกิตติยาเป็นหนังผีในป่า
อ๋อ
ผมมีแรงบันดาลใจสองเรื่องเรื่องตะเคียนผู้กำกับโดยคุณเฉลิมวงศ์พิมพ์
อ๋อ เฉลิมเสียไปแล้ว
ใช่ครับแล้วก็เรื่องธี่หยดภาคสองแล้ว
เดี๋ยวไปต่อครับไปให้ได้ไปให้ได้ไปถึงวันแน่วันหนึ่งเราอาจจะเดินเจอกันในหน้าโรงกันอีกนะ
ครับผม มีโอกาสก็อยากจะร่วมกับน้าแฉะถ้าผมมีโอกาสไต่เต้าขึ้นมาอีก
ได้ครับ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 ยินดีครับ
วันนี้ก็ขอบคุณน้าแฉะองอาจนะครับขอบคุณมากครับผม
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ ไว้ EP ต่อไปนะครับจะเจอดาราท่านไหนก็ฝากนะครับผมช่อง Phat Theeraphat นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
ร้านมึงมีอะไรน่าแดกบ้าง
อ๋อก็น่าทานทุกอย่างแล้วครับ
พูดเพราะเหรอพูดเพราะเหรอไม่ต้องพูดเพราะกูนะกูถามว่าร้านมึงมีอะไรน่าแดกบ้าง